อันนี้จะเป็นเหรียญเหรียญเรือหงส์ อ๋ออันนี้เขารวมมาเหรียญอย่างนี้นะคะอ่ะป้านาจะชี้แจงว่าเหรียญไหนราคาเท่าไหร่นะคะเหรียญเหรียญบาทหลังวัดแบบนี้นะคะเหรียญบาทหลังวัด รับซื้อเหรียญละหนึ่งบาทห้าสิบสตางค์ค่ะหกสลึงเนี่ยค่ะที่ป้านาบอกป้านาทำคลิปว่าไม่จำเป็นไม่ต้องขายนะคะให้เก็บไว้ค่ะจะเป็นผู้สั้นผู้ยาวอ่าเนี่ยอันนี้เขามีผู้สั้นแต่ป้านารับซื้อเท่ากันนะคะเพราะป้านาไม่แยกป้านาก็ให้ลูกค้าไปหมดรวมไปเลยค่ะบาท เรือหงส์บาทวัด แต่ถ้าบาทบาทวัดนะคะให้ดูอะไรนะเหรียญ เหรียญบาทวัด พระเศียรเล็กนะคะให้ไปเช็คดูแต่อันนี้ยังไม่ไม่มีนะคะถ้าถ้าลองดูเผื่อมีหลงมีค่ะมี นะคะเหรียญบาทวัดเหรียญบาทห้าสิบสตางค์เหรียญบาทเรือหงส์บาทห้าสิบสตางค์หกสลึงอ่ะนะคะง่ายๆ ส่วนเนี่ยอันนี้เขาปนๆอยู่ในนี้แยกออกให้นะคะเหรียญ ห้าบาทหงส์ปีสองห้าสามศูนย์ค่ะห้าบาทหงส์สองห้าสามศูนย์รับซื้อเหรียญละ เจ็ดบาทค่ะเหรียญนี้เหรียญละบาทห้าสิบสตางค์นะคะหกสลึงเหรียญนี้เหรียญละเจ็ดบาทค่ะเหรียญห้าบาทเรือหงส์ปีสองห้าสามศูนย์นะคะป้านาถแยกออกให้นะคะเหรียญละเจ็ดบาทแต่ถ้าเป็นสามหนึ่งนะคะหงห้าหงสองห้าสามหนึ่งค่ะจะราคาเหรียญละยี่สิบบาท แต่ส่วนที่เอามาวันนี้นะคะจะเป็นสามศูนย์ทั้งสองเหรียญเลยไม่มีสามหนึ่งค่ะก็ได้เหรียญละเจ็ดบาท อ่ะเดี๋ยวแยกออกต่างหากนะคะจะได้ทำบินทำเขาเขียนบินมาแล้วเราก็ลงราคาให้เฉยๆ เขาเขียนจำนวนมานะคะ แล้วก็มามีอันนี้ เหรียญห้าบาท ครุฑครุฑ เหรียญครุฑตรงนะคะ ครุฑตรงสองห้าสองห้าป้านาถรับซื้อเหรียญละสามสิบบาทค่ะครุฑตรงครุฑตรงนะคะสองห้าสองห้าเหรียญที่ผลิต จะระบุตรงนี้สองห้าสองห้าแต่จำนวนผลิตจริงๆเขาจะมีสองห้าสองหกสองเจ็ดสองแปดสองเก้านะคะห้าพศด้วยกันห้าปี ดูตรงนี้นะคะนกวายุพักต้องส่องค่ะป้านาถไม่สามารถมองเห็นได้เพราะว่า
ซึ่งในวันนี้เองเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับในเรื่องนี้
อายุน้อยนะคะ ตรงนี้นะคะตรงนกวายุพักเป็นเลขไทยค่ะเลขข้างหน้าเลขสองเลขข้างหลังจะเป็นเลข
ซึ่งในวันนี้เองเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับ
ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยทาง
แปดกับเก้าผลิตเยอะมากนะคะแปดกับเก้าผลิตเยอะมาก
ทีมข่าวช่องแปดของเราก็ได้มีการติดตามนะครับของบิ๊กโจ๊กเนี่ยนะฮะที่วันนี้
เหรียญที่ผลิตน้อยก็จะเป็นสอง
เข้าไปยื่นเอาผิดทางนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้ก็มีการ
น่าจะเป็นสองเจ็ด สองห้าสองหกสองเจ็ดผลิตน้อย
ถอน
ก็ลองแยกดูนะคะป้านาถไม่เคยแยกหรอกค่ะ
ออกไปในรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็เพียงตอนบ่ายวันนี้นะครับเราก็มาติดตามกันในเรื่องนี้เรื่องของข่าวคุณต้นอ้อเป็นหนึ่งนะครับคุณผู้ชมครับที่มีกระแสข่าวตอนนี้ก็ต้องบอกว่า
คนที่มาซื้อกับป้านาถไปนะคะถ้าลูกค้าที่คนมาขายป้านาถเขาไม่ได้ดู ก็ไปตามนั้นแหละค่ะป้านาถไม่ได้แยกเพราะป้านาถไม่ได้เล่นเหรียญ ป้านาถไม่ได้นิยมเหรียญแปลกเหรียญหายากเหรียญ
สังคมเนี่ยมีการพูดถึงเรื่องนี้กันเยอะมากนะครับตั้งแต่ที่เธอกำลังเป็นข่าวโด่งดังในเรื่องของการ
ตลกอะไรนะคะป้านาถไม่ได้เล่นส่วนมากป้านาถเน้นพศ เน้นเหรียญ
รวมทีมเอา
เหรียญชุดเหรียญเป็นเป็นชุดใหญ่ๆอะค่ะไม่เป็นเหรียญเหรียญ
กระแสสังคมเนี่ยก็ตีกลับออกมาที่เธอเนี่ยบอกว่า
นะคะแต่ถ้ามี มีมาป้านาก็รับนะคะแต่ไม่ได้เน้นค่ะ
เธอเองเนี่ยเป็นผู้ที่
ไม่ได้ระบุเน้นเหรียญแปลก
ขาย วุฒิการศึกษาเนี่ยนะครับในราคา สองแสนบาท
ป้านาก็จะ
ในเรื่องนี้จะเป็นความจริงมากน้อยแค่ไหนหรือว่าทางเจ้าตัวเนี่ย
รับรวมไปเลยนะคะอย่างที่เหรียญครุฑอย่างเงี้ยก็เป็นครุฑทั้งหมดเลย ครุฑบาท
จะชี้แจงออกมาอย่างไรก็ต้องรอติดตามกันนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยทางทีมข่าวอะไรช่องแปดของเราได้มีการ
ครุฑบาทหนึ่งเจ็ด รับยี่สิบบาทครุฑ ตรงรับ
ติดต่อไปที่ทางคุณต้นอ้อเป็นหนึ่งแล้วนะฮะเพื่อที่จะ
สามสิบบาท ชัดๆอย่างนี้เลย ครุฑเฉียง รับเหรียญละสิบสองบาท
ขอสัมภาษณ์แต่ว่าวันนี้ทางคุณต้นอ้อเนี่ย
ครุฑเฉียงก็จะมีสองพศสองสองกับสองศูนย์ก็รับเท่ากันเหรียญละสิบสองบาทอย่างนี้ค่ะป้านาไม่ได้แยกนะคะทุกคนค่ะ
มีภารกิจนะครับคุณผู้ชมครับ ก็ต้องรอกันว่าเย็นวันนี้เนี่ยทางคุณต้นอ้อเนี่ยจะมีการออกมาชี้แจงเรื่องนี้อย่างไรหรือไม่นะฮะหรือว่าเธอจะรอชี้แจงผ่านสื่อครั้งเดียว ก็ต้องรอติดตามกันนะครับคุณผู้ชมครับก็เชื่อว่าหลายท่านเนี่ยก็อยากจะรู้แล้วว่าเรื่องราวทั้งหมดมันจะเป็นไปเป็นมาอย่างไรนะครับ
เหรียญนี้เหรียญเล็กเหรียญย่อยเขาจะเขียนมาเนี่ยค่ะสองกลมศูนย์เหลี่ยมอันนี้ป้านาก็ไม่ได้แยกนะคะ คนที่ส่งมาขายป้านานะคะป้านาไม่แยกเพราะว่าถึงป้านาแยกป้านาก็ เอารวมไปหมดแหละค่ะป้านาไม่ได้คัดนะคะเหรียญละหนึ่งบาทค่ะ รับซื้อเหรียญละหนึ่งบาทนะคะ ลูกค้าเขาเขียนแยกมาสองกลมศูนย์เหลี่ยมสองเหลี่ยมศูนย์กลมป้านาไม่แยกนะคะป้านาให้รวมไปหมดป้านาตีรวมนะคะ ป้านารับซื้อป้านาไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้รับซื้อแยก เพียงแต่เหรียญนี้ป้านาเคยทำคลิปบอกว่าเออเป็น
สำหรับคุณผู้ชมที่เข้ามาติดตามกันในตอนนี้เนี่ยนะก็สามารถแสดงความคิดเห็นเรื่องนี้เข้ามาได้เนี่ยนะเพราะว่าตอนนี้ก็มีทั้งทีมแอดมินเนี่ยนะรวมถึงน้องเอง
เป็น ข้อมูลของ นักสะสมเล่นกันเพื่อความสนุกสนานเพื่อความสุขของนักสะสมนะคะ
ที่เข้าไปอ่านข้อความของคุณผู้ชมทุกคนเนี่ยนะฮะ หรือในวันนี้คุณจะติดตามข่าวเรื่องไหนบ้าง
สองเหลี่ยมศูนย์กลมสองกลมศูนย์กลมอะไรประมาณนี้นะคะแต่ป้านาไม่ได้แยกไม่ได้ไม่ได้ขายตรงนั้นนะคะ
แล้วก็รับชมข่าว ออนไลน์ช่องแปดกับที่ไหนก็สามารถแสดงความคิดเห็นเข้ามาได้กันนะครับเพราะว่าในวันนี้ต้องบอกว่ามี
ทุกคนที่นำมาขายป้านานะคะให้รู้เลยว่า ป้านาไม่ได้แยกป้านาจะนับ
หลายข่าวเลยที่น่าสนใจแล้วก็น่าติดตามกัน
ตีรวมไปหมด นะคะเหรียญละหนึ่งบาทเพราะฉะนั้นถ้า
เนี่ยนะครับ ซึ่งทีมข่าวช่องแปดของเราเนี่ยก็มีการ
คุณจะแยกคุณก็แยกของคุณไปแต่ถ้ามาถึงป้านานะคะคือหนึ่งบาททั้งหมด
รายงานเมื่อคืนด้วยนะครับชมกันตั้งแต่ช่วงเช้าเป็นต้นมาเลยในเรื่องของทางบิ๊กโจ๊กเนี่ยนะครับ
ค่ะ ไม่ได้คัด ไม่ได้คัด ไม่ได้คัดเหรียญนั้นแปลกอะไรเลยนะคะก็คือรวมหมดเหรียญละหนึ่งบาทเท่ากันทั้งหมด
ซึ่งบิ๊กโจ๊กเองนะครับก็บอกว่าแก ตอนนี้ ครึ่งชน
ไม่แยกอะไรทั้งสิ้นนะคะตามนั้นค่ะเหรียญ
ตอนนี้ชนแล้วไกล สุดทางเลยเนี่ยนะครับ
ห้าสิบสตางค์และยี่สิบห้าสตางค์รวงข้าว
ซึ่งก็เป็น อาจจะเป็นเส้นทางสุดท้ายของแกแล้วหรือไม่เนี่ยนะเพราะว่าก่อนหน้านี้
ห้าสิบสตางค์ยี่สิบห้าสตางค์สองพันห้าร้อยรับซื้อในราคาเดียวกันเหรียญละหนึ่งบาทค่ะ
เราก็ได้มีการไปสัมภาษณ์ข่าวผู้การแต้มด้วยนะครับคุณผู้ชมครับเพื่อที่จะ
เหรียญยี่สิบห้าสตางค์และห้าสิบสตางค์รวงข้าว
ขอความเห็นเรื่องนี้แต่ผู้การแต้มก็ไประบุความหลังจากที่
และสองพันห้าร้อยรับซื้อเหรียญละหนึ่งบาทค่ะเท่ากันหมดนะคะ
ทางบิ๊กโจ๊กเนี่ยนะได้มีการฟ้อง หมิ่นประมาทไปนะครับคุณผู้ชมครับก็ต้องรอติดตามกันต่อในเรื่องของบิ๊กตำรวจเนี่ยนะครับทั้งสองฝั่งนะครับ
ไม่แยกค่ะ สองสี่เก้าสาม
ในส่วนตอนนี้เนี่ยนะคุณผู้ชมเราก็ ติดตามในเรื่องของทางคุณต้นอ้อชลิดาทองหรือว่าคุณต้นอ้อเป็นหนึ่งเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับที่ได้มีการ
เหรียญพศสองสี่เก้าสามนะคะเหรียญเขาเขาใช้มานานอันนี้เขาล้างค่ะเขาล้างเขาขัด
ถูกสังคมเนี่ยนะออกมาแฉ
เพราะเหรียญเขาเก่ามากถ้าถ้าเหรียญสภาพนี้ต้องจริงๆเขาต้องดำ
ในเรื่องของการขายวุฒิการศึกษาของมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งเนี่ยนะฮะ
เหรียญห้าสิบสตางค์สองสี่เก้าสามแต่ถ้าเป็นดีบุกเนี่ยดูอันนี้ป้านาไม่ไม่ได้
ในราคา สองแสนบาท รวมถึงการขายตำแหน่งนะครับ
ไม่ได้รับซื้อนะคะเพราะดีบุกเขาผุค่ะ
ในทำเนียบด้วยนะคุณผู้ชมครับในราคา
อย่างที่ป้านาบอกอ่ะ
หกหมื่น บาท
เนี่ยเขาระเบิดเห็นไหมคะเนี่ยเขาก็แตกเขาก็บิน
ในเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรก็ต้องมาติดตามกันเพราะว่าทาง ผู้เสียหายก็ได้มีการคุยคุยกับ
เหรียญดีบุกนะคะทุกทุกเหรียญเลยป้านาไม่ได้รับซื้อนะคะดีบุก
นักข่าวช่อง แล้วเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมครับถึงเรื่องนี้ด้วย
จะใหม่จะเก่าก็ไม่รับ
ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ
รับทองเหลืองค่ะ เพราะดีบุกเขาเก็บไม่ได้เขาผุรับทองเหลืองนะคะทองเหลืองห้าสตางค์ สองสี่เก้าสามห้าสตางค์สิบสตางค์ยี่สิบห้าสตางค์และห้าสิบสตางค์นะคะทองเหลืองเฉพาะทองเหลืองรับซื้อเหรียญละยี่สิบบาทค่ะดีบุกไม่รับนะคะสองสี่เก้าสามดีบุกไม่รับซื้อเพราะเนื่องจากที่เหรียญเขา
สิ่งที่ปรากฏบอกว่าบิ๊กโจ๊ก
ผุที่ป้านาบอกค่ะ
ฟ้องเธอขึ้นงาน
เขาระเบิด
เกี่ยวข้องกับคดีของท่านเลยครับ
นะคะเขาผุหมด เก็บไม่ได้ค่ะ
ก็ต้องบอกว่าตอนนี้เป็น
เก็บไว้ไม่ได้โดนความชื้นโดนความร้อนโดนอะไรก็จะผุ
โค้งสุดท้ายก็ว่าได้นะครับของทางบิ๊กโจ๊กเนี่ยนะฮะที่
ไม่ไม่สามารถที่จะเก็บสะสมได้นะคะ
ออกมาพูดถึงเรื่องนี้เนี่ยนะครับแล้วก็
รับเฉพาะทองเหลืองนะคะสองสี่เก้าสาม
ถึงว่า ฟ้องทุกคนเนี่ยนะครับบิ๊กโจ๊กก็บอกว่าไม่ได้เป็นการ
เหรียญตราแผ่นดินสองสี่เก้าสามทองเหลืองนะคะรับเหรียญละยี่สิบบาทเนี่ยค่ะ
ห้ามคนแต่อย่างใดแต่ว่ามันเป็นสิทธิตามกฎหมาย ที่ตนเนี่ยก็สามารถทำได้นะครับ
อันนี้ได้สี่สิบบาทนะคะทองเหลืองดีบุกไม่ดีบุกไม่ต้องส่งมานะคะทุกอย่างเลยนะคะที่เป็นดีบุกป้านาไม่รับนะคะไม่ได้รับ ของอะไรที่มันผุอะค่ะ
ในส่วนของเรื่องเชื่อมจิตเนี่ยนะคุณผู้ชมครับก็ต้อง
จะไม่รับซื้อนะคะ อันนี้เหรียญสิบบาทเหรียญสิบบาท นิกเกิล
ก็ต้องบอกว่าเรื่องของการเชื่อมจิตเนี่ยนะคุณผู้ชมครับ
สิบบาทนิกเกิลป้านารับซื้อสิบสามถึงสิบห้าบาทนะคะสิบบาทนิกเกิล
ทางอเวนเจอร์เองเนี่ยนะก็ได้มีการไปติดต่อไปทาง
ห้าบาทนิกเกิลรับซื้อเหรียญละเจ็ดบาท
ซึ่งทางแตงกวานะครับ
เห็นไหมคะชัดเจน
เขาก็ไปติดต่อคุณ
ท่านตัดสินใจเลยว่าจะขายหรือไม่ขายใช่ไหมคะ ง่ายๆอ่าเหรียญนี้เหรียญละยี่สิบบาทเหรียญละยี่สิบบาทก็จะมี
เนี่ยนะฮะทาง ออกมาแล้วก็มาเผชิญหน้าเนี่ยนะครับกับทางคุณหนุ่มกรรชัย
สองพันห้าร้อย อ่านี่เหรียญละหนึ่งร้อยบาท
ซึ่งทางคุณหนุ่มก็ได้มีการไปขึ้นศาลเนี่ยนะครับไต่สวน
นะคะครุฑหนึ่งร้อยบาท สองพันห้าร้อยและเสด็จนิวัตค่ะเหรียญละยี่สิบบาทโอเค
นัดแรกเนี่ยนะฮะอยู่ที่ จังหวัดสุราษฎร์ธานีซึ่งในวันนั้นก็ต้องบอกว่าทางคุณหนุ่มเนี่ย
ค่ะขอบคุณที่รับชมนะคะ
ก็ได้